นะครับทวงหนี้เนี่ยเราต้องกราบทวงไปกราบไปหรือเปล่าลูกหนี้ถึงจะจ่ายเนี่ย นะครับนะทวงไปกราบไปถึงจะจ่ายนะ เราควรกลัวกฎหมายหมิ่นประมาทไหมในการทวงหนี้นะครับก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำผิดกฎหมายนะพี่เดย์ไม่ได้สนับสนุน นะแต่ทวงแล้วมันไม่จ่าย ยังไงไงก็ไม่จ่ายนะไอการประจานมันก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งแต่มันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่ผิดกฎหมายซึ่งผมไม่ได้แนะนำนะแต่ใครคิดว่ามันเป็นทางเลือกของเราที่ต้องเสี่ยง อาจจะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาท รับสารภาพรอลงอาญาหรือไม่อันนั้นท่านไปคิดเองผมคงไม่นั่นเพราะว่าในโลกนี้เดี๋ยวนี้ บางทีกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็ไม่สามารถให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหนี้ได้ เจ้าหนี้ก็ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวต้องอะไรต่างๆเพราะบางคนเนี่ย มันเบี้ยวมันไม่จ่ายเงิน นะวันๆมันก็จะอ้างจะมีกฎหมายคุ้มครองมัน นะแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเนี่ยมันเอาเงินเข้าไปเพราะฉะนั้น การที่ เจ้าหนี้เขาต้องประจานหรืออะไรเขาก็มีเหตุผล นะครับ นะก็แล้วแต่ใครจะเลือกเอานะฮะ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเป็นหนี้ก็ต้องใช้เขา ไม่ควรหัวหมอ นะไม่ควรหัวหมอผมพูดแค่นี้แล้วกัน นะส่วนใครจะทำยังไงแล้วแต่แต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทำผิดกฎหมายแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งมันทวงไม่ได้ นะอย่างกรณีลูกหมีเงิน2 ล้าน3 ล้านไม่ได้เขาก็ต้องเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้น ถ้ามันจะต้องโดนฟ้องหมิ่นประมาทหรืออะไรต่างๆผมว่าคุณลูกหมีเขาน่าจะยอมรับได้หรือเปล่าอันนี้นะก่อนทำก็ต้องคิดดูแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นเขายอมรับได้ นะครับและคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหมิ่นประมาทแล้วจะต้องติดคุกนะ หมิ่นประมาทแล้วมันมีข้อยกเว้นความผิดข้อยกเว้นโทษในมาตรา329นะครับและในมาตรา330เนี่ยตัวบทกฎหมายวางอยู่นี่ นะครับเนี่ยกฎหมายพี่เดเอามาให้ความรู้ทุกวัน นะ ถ้าสมมุติว่า สิ่งที่ลูกหมีเนี่ยมานั่งตั้งโต๊ะประจานลูกหนี้เนี่ย ลูกหนี้คนนั้นเป็นดาราเป็นนักการเมืองสมมุตินะ และมีพฤติการที่เป็นอันตรายต่อสังคมเช่นมีพฤติการเจอหน้าใครก็ยืมตังค์หน่อย เจอหน้าใครก็ขอยืมตังค์หน่อยนะครับแล้วก็เบี้ยวสมมุติเป็นแบบนี้นะเป็นเรื่องสมมุติ นะลูกหมีก็ในฐานะก็เป็นนางแบบชื่อดังก็ควรที่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวและบอกพี่น้องประชาชนเพื่อเตือนภัยว่าระวัง นะคนหนึ่งเป็นดาราคนหนึ่งเป็นนักการเมืองมีพฤติกรรมเจอหน้าใครก็ ขอยืมตังค์หน่อย เจอหน้าก็ขอยืมตังค์หน่อยนะเสร็จแล้วก็ไม่ใช้ นะสมมุติเป็นเรื่องแบบนี้นี่เป็นเรื่องสมมุติก็เป็นข้อต่อสู้ของลูกหมีว่าเราควรจะทำหน้าที่พลเมืองดี นะครับนะหนึ่งป้องกันตัวเองสองป้องกันพี่น้องประชาชนว่าระวังพฤติกรรมของบุคคลสาธารณะ ดารานักการเมืองนางแบบอะไรพวกนี้เป็นบุคคลสาธารณะแม้กระทั่งตัวผมนี่ก็เป็นบุคคลสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้น การวิจารณ์พฤติกรรมของบุคคลสาธารณะดารานักร้องนักการเมือง ที่มีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อสังคมก็คือพฤติกรรมยืมเงินเขาไปทั่ว พอยืมเงินเสร็จแล้วก็ไม่ใช้เงิน มันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนถึงแม้เป็นเรื่องส่วนตัว นะครับก็สามารถที่จะไปอ้าง นะอ้างมาตรา330ก็คือการกระทำมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ นะซึ่งเขียนไว้ในกฎหมายอาญามาตรา330ก็คือมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษเพราะอะไรพิสูจน์ว่าไอ้เรื่องส่วนตัวเนี่ย พฤติกรรมหยิบยืมตังเจอหน้าขอยืมตังหน่อยแล้วก็เบี้ยวยืมตังหน่อยเบี้ยวอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเป็นข้อต่อสู้ในคดีหมิ่นประมาทได้นะครับนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าเป็นลูกเป็นหนี้เขาต้องใช้ อย่าหัวหมอ นะครับตอนไปกู้เนี่ยแทบจะกราบเขาดอกเท่าไหร่ยอมหมดพอถึงเวลาไม่มีจ่ายบอกโอ้ยดอกผิดกฎหมายนะทวงหนี้ผิดกฎหมายคนแบบนี้อย่าคบ นะห่างๆไปเลยนะครับอย่าคบนะมีคนถามมาผมก็ตอบนะครับ นะ นะครับนะครับชัดเจนนะ นะครับ ครูทำโทษเด็ก7 ขวบวิ่งรอบสนามเสียชีวิตโรงเรียนจะต้องรับผิดชอบไหมพี่เด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ คือโดยหลักแล้วเนี่ยครู นะครับโดยหลักนะครู ก็สามารถที่จะอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ได้ อันนี้หลัก นะครับทำได้อยู่แล้ว อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ได้นะหรือ สั่งให้เด็กออกกำลังกายวิ่งก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดจงใจหรือประมาท นะเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายสั่งให้วิ่งทั้งๆที่รู้อยู่แล้วมีโรคประจำตัวอันนี้ก็ถือว่าประมาท นะหรืออาจจะก็ถือว่าประมาทเป็นเหตุให้เด็ก ถึงแก่ความตายเพราะนั้นมันต้องไปดูข้อเท็จจริงดูบริบท ว่าที่เขาสั่งให้วิ่งเขารู้ไหมว่าเด็ก มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่รู้ก็ไม่ผิด นะไม่รู้ก็ไม่ผิดเพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ไม่ต้องรับผิดอะไรนะครับแต่โดยทั่วไปโรงเรียนก็น่าจะมีประกันชีวิตประกันภัยเด็กนะผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นกรณีกระทำการโดยสุจริตเขาไม่รู้เขาก็สั่งให้เด็กวิ่งอย่างสมมติเขาไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัว อันนี้ก็ไม่ผิด นะไม่รู้ไม่ผิด นะครับและก็ไม่สามารถจะใช้ความระมัดระวังได้เพราะไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวดังนั้นใครมีลูกมีหลาน ไปฝากเรียนไปเข้าโรงเรียนก็ต้องบอกครูลูกเราเป็นโรคหัวใจความดันหืดหอบควรแจ้ง แต่ถ้าแจ้งแล้วครูยังสั่งวิ่งอีก นะแล้วเขามีโรคประจำตัวแล้วเขาตาย นะครับหรือเสียชีวิตเนี่ยอย่างเงี้ย ถือว่าประมาท ชัดเจนนะการกระทำความผิดทางอาญาต้องไปดูมาตรา59นะครับพี่น้องครับ นะครับต้องไปดู59นะครับนะเรื่องความรับผิดทางอาญา นะครับเพราะฉะนั้นใครจะต้องรับผิดทางอาญาเนี่ยดูมาตรา59ความรับผิดทางอาญา เนี่ยพี่เดสอนกฎหมายเนี่ย ผมเป็นวิทยากรให้สถาบันการเงินสอนแบงก์เกือบทุกแบงก์ สอนไฟแนนซ์สอนบริษัททวงหนี้นะ ลูกศิษย์ลูกหามากมายสอนเนี่ยสอนแบบเข้าใจง่ายๆมาตรา59บุคคลจะต้องรับผิดทางอาญาต่อเมื่อกระทำโดยเจตนา เว้นแต่ได้กระทำโดยประมาทกฎหมายบัญญัติประมาทก็ต้องรับผิดอย่างนี้ก็ต้องรับผิด กระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการกระทำหมายถึงขณะกระทำเนี่ยรู้อยู่ว่าคุณกำลังทำผิดเช่นกำลังลักทรัพย์ของคนอื่น ขณะเดียวกันประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลประสงค์ต่อผลก็เช่น นะ ใช้ปืนยิงไปที่ ตำรวจเนี่ยเห็นตำรวจเข้ามาอย่างกรณีเนี้ยรองผู้กำกับเนี่ยยิงเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกประสงค์ต่อผล นะครับเล็งเห็นผลหมายถึงว่า ยิงปืนเข้าไปในบ้านถึงแม้ไม่มีคนอยู่ยิงปืนเข้าไปในรถถึงแม้ไม่โดนอันนี้ก็เรียกว่าพยายามฆ่าเล็งเห็นผลถ้าตายก็เป็นการฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผล นะพอยิงเข้าไปในบ้านมันต้องมีคนอยู่ยิงเข้าไปในรถ มันก็มีโอกาสโดนคนอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เขาเรียกว่านะเป็นการนะกระทำโดยเล็งเห็นผล เล็งเห็นอะไรมันต้องเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น ความรับผิดทางอาญานะครับใครมาฟังรายการพี่เดเนี่ย ฉลาดได้ความรู้ทางกฎหมายไม่ต้องเสียตังค์ไปเรียน ปกติพี่เดค่าตัวแพง นะครับสอนแบงค์เนี่ยวันหนึ่งหลายสตังค์อยู่แต่ไม่ขออนุญาตไม่บอก แต่เป็นคนที่ค่าตัวสูงเช็คได้จากสถาบันการเงินได้เช็คจากผู้บริหารสถาบันการเงินได้ก็เป็นคนมีค่าตัวแพง เร็วๆนี้ก็จะไปที่เชียงใหม่ นะไปโคราชมาเดี๋ยวก็จะไปเชียงใหม่ก็สอนปกติถ้าไม่มีโควิดอะไรต่างพี่เดก็สอนเดือนหนึ่งประมาณ15ครั้ง ก็จะไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์สดเพราะงานสอนหนังสือเป็นเทรนเนอร์แบงค์นี่มันเยอะ นะครับ เป็นเทรนเนอร์แบงค์อย่างเดียวก็ไม่ต้องไปว่าความแล้วก็มีรายได้พอซื้อไวน์ซื้อเนื้อสเต็ก มาแก้มไวน์สบายๆเดือนหนึ่งเพราะค่าแรงสูง นะเป็นเทรนเนอร์ระดับต้นๆของแบงค์ในเรื่องทวงหนี้ มีไม่น่ามีเกิน2คนในระบบสถาบันการเงินที่สอนเรื่องเทคนิคการทวงหนี้การยึดรถ นะครับเรื่องกฎหมายทวงหนี้เนี่ย นะครับมีไม่น่าเกิน2คนในประเทศไทยนะครับ <coughs> นะ นะครับมีอะไรที่นั่นนะฮะ สอบถามหน่อยเป็นสมาชิกธกส.จ่ายปีละ 7,000 พาไป2 เดือนเขาให้ใจอีก 1,000 อะไรเนี่ย สมาชิกอะไรวะธกส.จ่ายปีละ 7,000 บาทพาไป2 เดือนเขาให้ใจอีก 1,000 ทางเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจวะถามใหม่แล้วกัน วันนี้พี่เดใส่สร้อยสวยแหวนหลวงพ่อโสธรหรือเปล่าครับ นะครับนะแหวนนะฮะ แหวนรุ่นครับผมใส่แหวนรุ่นฮะ นะครับหลวงพ่อโสธรที่บ้านผมก็มีฮะนะครับเพราะผมคนแปดริ้ว นะครับแต่ผมไม่ค่อยไม่แขวนพระนะ ไม่ใส่พระ นับถือเฉพาะคำสอนพุทธทาสภิกขุอย่างเงี้ยนะ นะครับนะก็เป็นคนเนี้ย ถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรอันนี้คือสิ่งที่ผมยึดมาตลอด เพราะฉะนั้นใครจะด่าผมยังไงผมไม่สนใจครับ เพราะว่า นะถ้าเราไม่ทำชั่วทำผิดใครจะด่าเราจะยังไงจะบอกว่าเราเป็นโจรเป็นอะไรแล้วแต่มันไม่มีทางที่เขาจะด่าเราเป็นได้ยกเว้นเราเป็นเอง ผมจะไม่ค่อยสนใจคำพูดอะไรใครนะครับนะเพราะฉะนั้นยึดคำสอนพุทธทาสภิกขุ นะคนดีไม่มีเสื่อม เราจะเสื่อมก็เพราะการกระทำของเราเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยให้ยึดคำสอนของพระพุทธเจ้า คนดีไม่มีเสื่อมถ้าเราดีจริงไม่มีเสื่อม ทองแท้ก็ไม่มีลอก นะครับเข้าใจนะ เพราะฉะนั้น ทำความดีวันๆเนี่ยผมทำความดีรับจ้างว่าความอะไรมีคนมาด่าทออะไรต่างผมไม่ได้สนใจเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตอะไรผมเลย เพราะการรับจ้างว่าความรับจ้างได้ทั้งโจทก์จำเลยผู้เสียหายโจรก็รับว่าความได้หมด นะแม้กระทั่งเอกสายเตาะก็ต้องมีทนายนะทนายก็ต้องเข้าไปดูแลผลประโยชน์เขารักษาเขา ถึงแม้สังคมจะตัดสินก็แล้วว่าคนเป็นอันธพาลเป็นขยะสังคมเป็นอะไรต่างแต่ ก็ต้องมีทนายเพราะว่าเขาควรรับผิดเฉพาะในสิ่งที่เขาทำ แต่อะไรแล้วแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำเขาก็ไม่ควรต้องรับผิดกรณีของเอกสายเตาะ นะครับเช่นทำตัวเป็นอันธพาลหาเรื่องเที่ยวไปกระชากกุญแจเอามีดไปฟันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอันธพาล พฤติกรรมอันธพาลอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรับผิดรับอะไรไปชิงทรัพย์ โดยมีอาวุธในเวลากลางคืนเขาก็ต้องถูกลงโทษตามมาตรา339นะ นะ เพราะกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาเขาทำอะไรเขาต้องได้อย่างนั้นนะ แต่ถ้าอะไรถ้าเขาไม่ได้ทำไปใส่ร้ายเขาอันนี้ ทนายก็ต้องรักษาผลประโยชน์ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่า ถ้าเราทำอะไรต่างๆถูกต้องแล้วคนจะด่าจะทอคนที่ด่าเนี่ย จะเป็นบาปเองถ้ามันไม่เป็นความจริงนะเพราะฉะนั้น เราเนี่ยอย่าไปสนใจคำพูดอะไรใครนะครับนะนี่ก็ฝากไว้นะครับ